อย่าพยายามไปเผชิญหน้า อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ก็ไม่ใช่แบบหนีหน้าหายหน้าหายตาออกจากบ้านไปเลย อันเนี้ยมันก็จะยิ่งทำให้พวกเธอนะเครียด กังวลแล้วก็นอยว่าไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครดูแล ให้อยู่แบบห่างๆ อย่างห่วงๆ 5 เทคนิคอยู่ใกล้มนุษย์เมนและสตรีวัยทองอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ อ้าวทำไมอ่ะ อยู่ใกล้มนุษย์เมน อยู่ใกล้สาววัยทอง มันมีปัญหาอะไรมากนักเหรอ ทำไมต้องมีเทคนิคในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถ้าใครไม่เจอกับตัวจะไม่รู้นะคะ ว่าการอยู่ร่วมกับมนุษย์เมนกับสตรีวัยทองเนี่ย มันสามารถทำให้คุณถึงขั้นมีปัญหาครอบครัวได้เลย ถ้าหากว่าคุณรับมือไม่ดี พูดถึงมนุษย์เมนก่อน ถ้าหากว่าบ้านไหนนะคะ มีคุณแฟน ที่เป็นมนุษย์เมนที่อาการค่อนข้างรุนแรง มีอาการ PMS หรือว่าอาการก่อนมีประจำเดือนที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ คุณจะรู้ได้เลยว่าการรับมือกับอาการ PMS ของเธอช่วงก่อนมีประจำเดือนทุกเดือนของเธอเนี่ยมันช่างแสนยากลำบาก อาการเนี่ยมันจะแสดงออกได้2ทาง นั่นก็คือแสดงออกทางด้านร่างกายกับแสดงออกทางด้านจิตใจ อาการที่แสดงออกทางด้านจิตใจแล้วก็อารมณ์นะคะ ก็ได้แก่มีอาการหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย เครียด มีอารมณ์แปรปรวน เป็นกังวลง่าย บางคนถึงขั้นมีอาการซึมเศร้า กลุ่มที่2ก็คืออาการที่แสดงออกทางด้านร่างกายของผู้หญิงที่จะเป็นประจำเดือน อาการ PMS นะคะ ก็ได้แก่มีอาการเจ็บคัดตึงเต้านม มีความอยากอาหารตลอดเวลา ตัวบวม ท้องอืด อ่อนแรง เหนื่อยง่าย ปวดหัว ปวดหลัง ปวดท้อง ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาการที่แสดงออกทางด้านจิตใจหรือทางด้านร่างกาย ล้วนมีผลกระทบต่อผู้หญิงนะคะ แล้วก็มันจะแผ่รัศมีไปถึงทุกๆคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเธอด้วย มันไม่ได้สร้างปัญหาแค่กับตัวผู้หญิงที่มีอาการ PMS เท่านั้น แต่มันยังแผ่ปัญหาไปเผื่อแผ่ทุกคนที่อยู่ใกล้ด้วย อันนี้คืออาการที่พบได้บ่อยๆ บางคนเนี่ยเป็นเล็กน้อยก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แต่สำหรับบางคนอาการมันมากกว่านี้ค่ะ อาการแสนสาหัส จนคนใกล้ตัวอาจจะเข้าใกล้ไม่ได้เลย มองหน้ากันไม่ติดเลยก็มี อาการต่างๆเหล่านั้นนะคะ ก็ได้แก่บางคนเนี่ยมีอาการร้องไห้ฟูมฟาย ร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ เห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมด โดนเนื้อต้องตัวไม่ได้ เข้าใกล้ไม่ได้ อยากกินเปรี้ยว อยากกินหวาน เอาใจไม่ถูก พูดอะไรไม่เข้าหูนิดนึง จากเรื่องเล็กๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ บางคนเนี่ยปวดท้อง ตัวบวม กินเยอะแล้วก็ตัวบวม ท้องอืด แล้วก็คิดมาก นอย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สวย ตัวเองอ้วน ตัวเองบวม แล้วอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ มันไม่ได้นานๆเป็นที บางคนเนี่ยเป็นทุกเดือนที่มีประจำเดือน แล้วลองคิดดูว่าคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วย คนที่ต้องอยู่ใกล้ โดยเฉพาะคุณแฟน คุณสามี คุณลูกๆทั้งหลาย จะใช้ชีวิตกันยังไง อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงที่เป็นมนุษย์เมนนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่อาการไม่แพ้กัน แล้วก็อาจจะมากกว่ามนุษย์เมนด้วยซ้ำ นั่นก็คือกลุ่มผู้หญิงสตรีวัยทอง คุณผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะ อาการจะค่อนข้างรุนแรงกว่า โดยเฉพาะในช่วง 1-2 ปีแรกของการหมดประจำเดือน บางคนมีอาการวัยทองค่อนข้างรุนแรง ถึงขั้นต้องพบหมอ ต้องพบแพทย์ พบจิตแพทย์ โดยอาการวัยทองที่พบได้นะคะ จะเฉลี่ยอยู่ที่อายุประมาณ 50 ปี หรือบางคนอาจจะเริ่มมีอาการตั้งแต่อายุ 45 ปี อาการที่พบได้บ่อยนะคะ ก็ได้แก่อาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกมาก โดยเฉพาะในตอนกลางคืน นอนไม่ค่อยหลับ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ หลงหลงลืมลืม มีอาการปวดตามข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ใจสั่น ท้องผูก ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะกระปิดกระปอย กั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ ช่องคลอดแห้ง ขาดน้ำหล่อลื่น ความรู้สึกทางเพศลดลง เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งคุณผู้หญิงบางคนหรือหลายๆคนนะคะ เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยทองเนี่ย จะปรับตัวไม่ค่อยทัน รับมือไม่ค่อยทัน รู้ไม่ทันนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีอาการวัยทอง สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้รู้สึกว่าหงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน หรือหลายๆคนนะคะ เป็นถึงขั้นมีภาวะซึมเศร้า เพราะอย่าลืมนะคะว่าการเป็นวัยทองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งของผู้หญิงที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ลองคิดดูนะคะ จากผู้หญิงที่เคยผิวพรรณเต่งตึง สวยงาม เคยเป็นสาวมาก่อน เคยหน้าตาสวย ผิวพรรณเต่งตึง หน้าใส แล้วพอเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุ ผิวพรรณก็เริ่มเหี่ยวลง เริ่มมีริ้วรอย ตีนกา ฝ้ากระ น้ำหล่อลื่นน้อยลง เจ็บช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์ ความรู้สึกทางเพศลดลง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อทางด้านจิตใจ แล้วก็ร่างกายของผู้หญิงที่เป็นวัยทองอย่างมาก หลายๆคนปรับตัวไม่ค่อยได้ ปรับตัวได้ยาก จนถึงขั้นมีภาวะซึมเศร้า มีผลกระทบต่อจิตใจ แล้วก็ส่งผลกระทบไปถึงทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณสามีหรือลูกๆในบ้าน หลายบ้านนะคะ เจอปัญหาคุณแม่เนี่ยเป็นวัยทอง ปรับตัวไม่ทันนะคะ มีอารมณ์เหวี่ยงวีนที่หงุดหงิดตลอดเวลา จนคนในบ้านเนี่ยไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย จนถึงขั้นเกิดปัญหาความสัมพันธ์ เกิดปัญหาครอบครัวได้เลยค่ะ แต่ไม่ว่าทั้งสองคุณผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าคุณผู้หญิงมนุษย์เมน คุณผู้หญิงสตรีวัยทอง จะมีปัญหาแค่ไหน เราเป็นคนในครอบครัว เราจะทิ้งเขาไม่ดูแลเขา มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ทุกคนที่อยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณสามี คุณแฟน คุณลูกๆนะคะ มาลองฟัง 5 เทคนิคนี้นะคะ 5 เทคนิคในการอยู่ร่วมกับมนุษย์เมน กับสตรีวัยทอง อยู่ร่วมกันอย่างไรให้มีความสุข เราควรจะทำตัวยังไงเพื่ออยู่ร่วมกับเขาได้อย่างมีความสุข อันที่1ค่ะ รักษาระยะห่างพอสมควร อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราสังเกตอาการของเขาเนี่ย เราจะรู้นะคะว่า เข้าใกล้ไม่ค่อยได้ ถ้าเข้าใกล้มากๆจะรู้สึกหงุดหงิด โดนตัวก็ไม่ค่อยได้ เห็นหน้าเรารู้สึกหงุดหงิด อยู่ดีๆก็หงุดหงิด เพราะฉะนั้นนะคะ รักษาระยะห่างพอสมควร อย่าไปเข้าใกล้เขามาก แต่ก็อย่าทิ้งเขาไป อยู่ให้เขาเห็นบ้างว่าเรายังอยู่นะ เราอยู่ตรงนี้ มีอะไรให้บอก อยากให้ช่วยอะไรให้บอก แต่เราจะไม่เข้าไปยุ่งกับเขามาก ไม่เข้าไปถามนู่นถามนี่ ไม่เข้าไปจู้จี้กับเขา แต่ก็อย่าทิ้งให้เขาอยู่คนเดียว ให้เขารู้สึกว่าเรายังอยู่ มีอะไรเนี่ยเรียกเขาได้ เรียกเราได้นะคะ แต่อย่าไปเข้าใกล้มาก 2ค่ะ เป็นผู้รับฟังที่ดี พูดเฉพาะเท่าที่จำเป็น คนที่มีปัญหา โดยเฉพาะปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ย เขาต้องการที่ระบายค่ะ เขาต้องการพูดให้เราฟัง แต่เขาไม่ได้ต้องการรู้นะคะว่าอยากจะได้วิธีแก้ไขอะไรจากเรา บางคนรู้วิธีแก้ไขด้วยซ้ำ แต่อยากพูด อยากระบาย อยากได้คนรับฟัง เพราะฉะนั้นเราทำตัวเป็นผู้รับฟังที่ดี อย่าพูดเยอะ ไม่ต้องไปจู้จี้อะไรกับเขา ถ้าเขาไม่ได้ขอ ไม่ต้องพูด พูดเท่าที่จำเป็น 3 แสดงออกทางสีหน้าท่าทางมากกว่าการพูด ข้อ3มันก็จะล้อกับข้อ2นั่นแหละค่ะ เขาต้องการคนรับฟัง ต้องการระบาย เพราะฉะนั้นเวลาเขาระบายอะไรมา เวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ย ให้เราแสดงออกถึงความจริงใจในการที่จะรับฟังเขา พยักหน้า ยิ้มรับ โอบกอดเขาบ้าง สัมผัสมือเขาบ้าง แสดงออกให้เขารู้สึกว่า เราเนี่ยเข้าใจเขานะ เราเป็นห่วงเขานะ เราอยากอยู่ใกล้เขานะ เราจะดูแลเขานะ เราจะไม่ทิ้งเขาไปไหน แต่ไม่ต้องพูดเยอะ แสดงออกทางการกระทำ ท่าทางสีหน้า 4ค่ะ หาจังหวะเหมาะๆ คือคนที่มีปัญหาด้านอารมณ์ ความรู้สึกหงุดหงิดง่ายเนี่ย เขาอยากจะอยู่คนเดียว อย่าไปเข้าใกล้เขามาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าใกล้เขา อยากจะถามเขาว่าเขาเป็นยังไง ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม อยากได้อะไร อยากให้เราช่วยเหลือเรื่องอะไร หาจังหวะเหมาะๆ คอยสังเกตเขานะคะ ช่วงไหนที่เขารู้สึกว่าอารมณ์เย็นลง หรือหันมาสบตาเรา หรือหันมองหาเราอะไรอย่างเงี้ย เราค่อยเข้าไปใกล้เขา แต่ถ้าเขากำลังหงุดหงิดงุนง่านอารมณ์เหวี่ยงสวิงมาก อันเนี้ยอย่าไปเข้าใกล้เด็ดขาด ต้องหมั่นสังเกตแล้วก็หาจังหวะให้ดีนะคะ และข้อ 5 นั่นก็คือหัดเป็นคนช่างสังเกต เราก็ต้องหมั่นสังเกตอย่างที่บอกว่าเขากำลังหงุดหงิดอยู่กำลังเหวี่ยงกำลังวีนอยู่อย่าไปเข้าใกล้เขาหมั่นเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็สังเกตว่าเขาเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรชอบทำอะไรชอบดูทีวีหรือไม่ชอบดูทีวีหมั่นสังเกตเขาอันนี้สำคัญมากเพราะถ้าเราสังเกตแล้วเรารู้ว่าอะไรที่เขาชอบอะไรที่เขาไม่ชอบเราก็จะได้ไม่ไปทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบไปขวางหูขวางตาเขาแล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์สวิงขึ้นมาอารมณ์เหวี่ยงขึ้นมาทีนี้ก็จะเกิดการปะทะกันเราอ่ะก็จะได้ไม่ทำให้เขาหงุดหงิดแล้วก็ตัวเราเองก็จะได้ไม่หงุดหงิดจะได้ไม่ทะเลาะกันอะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยง สรุปหลักๆนะคะวิธีการอยู่ร่วมกับมนุษย์เมนหรือสตรีวัยทองเนี่ยหลักๆนั่นก็คือการดูแลเรื่องจิตใจแล้วก็อารมณ์ของเขา เพราะว่าสาวทั้งสองกลุ่มนี้อารมณ์จิตใจจะค่อนข้างอ่อนไหวง่ายแปรปรวนง่ายพยายามหมั่นสังเกตแล้วก็อย่าทำให้เธอเนี่ยหงุดหงิดมากขึ้นอย่าให้อารมณ์มันพุ่งมากขึ้นอย่าพยายามไปเผชิญหน้า อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ก็ไม่ใช่แบบหนีหน้าหายหน้าหายตาออกจากบ้านไปเลยอันเนี้ยมันก็จะยิ่งทำให้พวกเธอนะเครียดกังวลแล้วก็นอยว่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครดูแลแนะนำว่าให้อยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆเธออยู่ของเธอไปแต่เราก็ยังอยู่ตรงนี้มีอะไรเรียกเราได้ให้เธอรู้สึกแบบอบอุ่นใจว่ายังมีเราอยู่แต่ไม่ไปจู้จี้กับเธอก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ5เทคนิคที่แม่จ๋านำมาฝากในการอยู่ร่วมกับมนุษย์เมนแล้วก็สตรีวัยทองเพราะถึงยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันยังไงก็ทิ้งเธอไปไหนไม่ได้ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย5เทคนิค5เทคนิควิธีอยู่ใกล้5เทคนิคอยู่ใกล้5เทคนิคอยู่ใกล้มนุษย์เมนและสตรีวัยทองอย่างมีความสุข